เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าศาลรัฐธรรมนูญตีความยังไงก็แล้วแต่เนี่ยให้อยู่ต่อเนี่ย ศาลก็เสื่อม
นะครับขึ้นมาเพื่อทำการต่อสู้หลอกเด็กมาก่อเหตุนะครับอ้างเรื่องของศาสนาอ้างเรื่องความทัดเทียมเสมอภาคอ้างเรื่องความยุติธรรม นะครับไว้ในการแบ่งแยกประเทศของตัวเองนะครับสิ่งเหล่านี้จึงเกิดขึ้นแต่ยังไงก็ตามเดี๋ยวก็จับได้ที่สำคัญคือโจรใต้ตอนนี้กลัวทหารขี้แตกขี้แตนเลยสินใจชาติจะก่อเหตุทุกครั้งแทบไม่กล้าไปก่อเหตุกับทหาร เพราะก่อเหตุกับทหารเมื่อไหร่โดนสวนแน่นอนนะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจนถึงขณะนี้ที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยืนยันฟันธงได้เลยฮะเกี่ยวข้องกับนักการเมืองเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองมีการบัญชาการและเหตุการณ์และบงการมาจากต่างประเทศแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับคงเป็นเหตุการณ์ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่จู่ๆก็เกิดความรุนแรงขึ้นมานะครับวันที่สิบสอง นะก็มีเหตุระเบิด เกิดขึ้นและมีการระเบิดซ้อนเล่นงานประชาชน นะครับแล้วก็ต่อมาก็มีเหตุความรุนแรงที่หนักหน่วงขึ้นนะครับมีการวางระเบิดถึงสิบเจ็ดจุดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ประเด็นที่น่าสนใจคือมันเกิดอะไรขึ้น
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าศาลรัฐธรรมนูญตีความยังไงก็แล้วแต่เนี่ยให้อยู่ต่อเนี่ย ศาลก็เสื่อม นายกก็เสื่อม ความน่าเชื่อถือความเคารพนับถือมันหมด เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมว่าแปดปีมัน enough is enough นะ ท่านอาจจะกลัวว่าเฮ้ยแปดปี เร็วเกินไปกูยังไม่ทัน อะไรเลยเดี๋ยวคนมาเช็คบินกู อย่าไปกลัว ท่านก็บอกว่าท่านทำตามกฎหมาย ถึงแม้ท่านเข้ามาไม่ถูกกฎหมายท่านก็ทำตามกฎหมายของท่านว่าเอากฎหมายเพื่อใช้กับคนอื่นมาตลอด เพราะฉะนั้นวันนี้ผมว่าสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองเพื่ออนาคตลูกหลาน ท่าน แปดปีท่าน step down ไปเลยไม่ต้องไปให้ตีความให้เสียเวลา แล้วไม่ต้องให้ศาลมันเสียไปด้วยคนหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าโดยหลักการแล้วเนี่ย ผมว่ามันมันควรจะพอ ถ้าถามว่า ถ้าสมมุติศาลเอาละไปตีความเอาไอ้ไอ้อดีตศาลเฮงซวยคนก่อนที่พูดจาเลอะเทอะเนี่ย เอาคำพูดตรงนี้มาเปลี่ยนเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่เสียหาย เสียหายในกระบวนการความน่าเชื่อถือ ผมคิดว่าวันนี้ต้องคิดให้ดี คิดให้ดีเพื่อเห็นแก่ทุกฝ่าย ผมว่าท่านนายกก็ กลับไป อยู่บ้านดีกว่า
นอกจากกลุ่มขบวนการไม่ยอมรับข้อเสนอในเรื่องของเข้าพรรษาสันติสุขแล้วภายหลังจากการพูดคุย กลุ่มคนร้ายก็ได้มีการก่อเหตุสร้างสถานการณ์ ในพื้นที่ทั้งต่อพี่น้องประชาชน ทั้งระบบสาธารณูปโภครวมทั้งเป้าหมายทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะครับ สรุปโดยภาพรวมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เมื่อคืนนี้นะครับ พบว่าคนร้ายได้มีการแต่งกายเลียนแบบผู้หญิง เข้าได้เข้าสร้างสถานการณ์ในหลายพื้นที่ด้วยการ บางจุดก็ใช้ระเบิดขว้างเข้าไปบางจุดก็ได้เข้าไปควบคุมพนักงานในร้านแล้วก็ใช้ระเบิด วาง แล้วก็จุดชนวนระเบิด คล้ายๆกันในทุกจุดนะครับซึ่งขณะนี้ ทางท่านแม่ทัพเองได้มีการสั่งการตั้งแต่เมื่อคืนนะครับในการเข้าควบคุมที่เกิดเหตุ เมื่อเช้าชุดพิสูจน์หลักฐานแล้วก็ชุด อี โอ ดี ก็ได้เข้ามาทำการนิรภัยพื้นที่ให้มีความปลอดภัยและก็ตรวจ วัตถุพยานนะครับซึ่งความคืบหน้าณขณะนี้ผมยังไม่สามารถที่จะบ่งชี้ได้อย่างชัดเจนเราทราบแต่เพียงในเรื่องของ รูปพรรณสันฐานของคนร้ายแล้วก็ลักษณะของการประกอบระเบิดเพียงบางส่วน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วพบว่าเป็นระเบิดเพลิง เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับทางรัฐบาลโดยพระท่านนายกรัฐมนตรี ในฐานะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านได้สั่งการผ่าน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกชัยชาญช้างมงคล ให้กองในการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า เร่งรัดในการคลี่คลายสถานการณ์ แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กลับคืนมาให้กับพี่น้องประชาชนโดยโดยเร็วที่สุดนะครับ ซึ่งล่าสุดทางท่านแม่ทัพเองได้มีการสั่งการ ให้กองในการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าเร่งรัดดำเนินการในสี่มาตรการ ในมาตรการที่หนึ่งก็คือการคลี่คลายคดีด้วยการเก็บรวบรวมวัตถุพยานและก็ตรวจพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อนำไปสู่การติดตามจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุในครั้งนี้ซึ่งคาดว่า น่าจะมีหลายสิบคน นะครับ ในส่วนที่สองก็คือการเร่งสำรวจความเสียหาย ที่จะต้องนำไปสู่การให้การช่วยเหลือเยียวยาต่อทรัพย์สินของพี่น้องประชาประชาชนที่ได้รับความเสียหาย ในประการที่สามก็คือการปรับเปลี่ยนมาตรการในการดูแลความปลอดภัย โดยท่านได้สั่งการให้ปรับแผนในการควบคุมพื้นที่แล้วก็จรยุทธ์ ให้ครอบคลุมพื้นที่ที่เป็นเป้าหมายในเชิงสัญลักษณ์ให้มากขึ้น และสุดท้ายแล้วรูปแบบของการก่อเหตุและเป้าหมายในการก่อเหตุของกลุ่มขบวนการตลอด สิบแปด ปีเขายังไม่เคย ทิ้งอุดมการณ์เดิมก็คือการทำลายชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนการสร้างความเดือดร้อน แล้วก็การทำลายภาพลักษณ์ทางเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในเรื่องของการก่อเหตุด้วยการลอบวางระเบิดเพลิงขนาดเล็ก พบว่าคนร้ายได้เคยก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งโดยเฉพาะ ครั้งที่ได้เคยก่อเหตุพร้อมกันหลายจุดก็คือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งขณะนั้นคนร้ายได้ใช้ระเบิดเพลิงขนาดเล็ก บรรจุในกระป๋องสเปรย์ ตระเวนวางไปยัง ร้านค้ามินิมาร์ทร้านสะดวกซื้อกระจายในหลายพื้นที่ของจังหวัดยะลาซึ่งครั้งนั้นก็สร้างความสูญเสีย ในเรื่องของทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก
ในเชิงปรากฏการณ์ วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาพลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองแม่ทัพภาคที่รองแม่ทัพน้อยภาคที่สี่นะครับและรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้กล่าวถึงการที่มีคนร้ายได้ลอบวางระเบิดปั๊มน้ำมันและร้านสะดวกซื้อ หลายจุดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในช่วงกลางดึกเผยว่าเบื้องต้นได้พบจุดได้รับความเสียหายทั้งหมดสิบเจ็ดจุดในพื้นที่จังหวัดปัตตานีสองจุดยะลาหกจุดนราธิวาสเก้าจุดเป้าหมายคือร้านสะดวกคือซื้อเซเว่นอีเลฟเว่น จำนวนสิบเอ็ดแห่ง มินิบิ๊กซีจำนวนสี่แห่งเสาส่งสัญญาณหนึ่งแห่งและปั๊มบางจากหนึ่งแห่งนะครับโดยมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยเป็นพนักงานร้านและคนที่มาใช้บริการส่วนใหญ่จะมีอาการหูอื้อ ทั้งนี้ยังไม่สามารถสรุปปัจจัยการก่อการร้ายได้แต่เป็นความพยายามก่อเหตุต่อเนื่อง นะครับมาในช่วงเดือนรอมฎอนนะครับในการสะสมกำลังเรื่องของการเตรียมอาวุธนะครับพวกระเบิดซึ่งหลังรอมฎอนก็ก่อตุก่อเหตุมาตลอด นะครับพลตรีปราโมทนะครับก็ได้บอกว่าสำหรับกลุ่มผู้ก่อเหตุ นั้นสันนิษฐานว่าเป็นกลุ่มเดียวกันนะครับเพราะมีลักษณะการก่อเหตุเหมือนกันคือมีการใช้รถจักรยานยนต์ นะครับในการก่อเหตุและมีการแต่งกายคล้ายผู้หญิงใช้ระเบิด เพลิงขว้างเข้าไปในพื้นที่เป้าหมาย บางแห่ง นะครับเป็นการวางระเบิดข้างในและกดระเบิดแต่หนักสุดคือปั๊มน้ำมันบางจากเพราะเป็นการใช้ระเบิดแสวงเครื่อง จุดระเบิดผ่านถึงถังแก๊สที่วางไว้ตรงรถบรรทุกน้ำมันที่จอดตรงหัวจ่ายน้ำมัน นะครับจุดนี้ทำให้ได้รับความเสียหายมากที่สุดทางนี้นะครับหลังเกิดเหตุทางพลโทเกรียงไกรนะครับศรีรักษ์ซึ่งเป็นแม่ทัพภาคที่สี่ได้มีการสั่งหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ให้รีบควบคุมสถานการณ์ขณะนี้ ทางชุดทำลายล้างวัตถุระเบิด ดี เอ นะครับหรือชุดปฏิบัติการ พิสูจน์หลักฐานได้เข้าไปในพื้นที่เพื่อตรวจสอบหลักฐานนำไปสู่การหาตัวผู้กระทำความผิดต่อไปที่สำคัญตอนนี้เราดำเนินการคือการหาตัวผู้กระทำความผิด เร่งเยียวยาผู้รับความเสียหายโดยเชื่อว่าเป็นความพยายามของกลุ่มขบวนการโดยไม่เน้นเป้าหมาย แต่เน้นกลุ่มเปราะบางอ่อนแอเพราะหลังจากพูดคุยสันติสุขเมื่อสองสิงหาคมที่ผ่านมานะครับวันที่สามกลุ่มก่อการร้ายก็ลอบยิงชาวบ้าน ที่ไปหาของป่าที่จังหวัดนราธิวาสนะครับจนกระทั่งเสียชีวิตทันทีนับจากนี้มีเหตุการณ์วางระเบิดแหล่งท่องเที่ยวยิงชาวบ้านยิงรถไฟ วาง ระเบิดร้านสะดวกซื้อโดยเขามีวิธีทำลายเน้นเป้าหมายที่อ่อนแอซึ่งเป็นเป้าหมายกลุ่มเดิมๆของโจรเพราะผลกระทบต่อความรู้สึกและสร้างความเดือดร้อน ทำลายยานพาหนะ ทำลายนะครับภาพลักษณ์ของเศรษฐกิจนะครับอีกทั้งระยะหลังต้องการดัด กดดันรัฐบาลและทำลายความน่าเชื่อถือเมื่อถามว่า เกี่ยวกับช่วงนี้ในสมัยของรัฐบาลหรือไม่ช่วงปลายรัฐบาลหรือไม่นะครับทางพลตรีปราโมทกล่าวว่ามีโอกาสเป็นไปได้ เพื่อทำลายเสถียรภาพรัฐบาลเนื่องจากภาคใต้เป็นพื้นที่ล่อแหลมแต่ตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ว่าเหตุการณ์นั้นเกิดจากปัญหาปัจจัย ในเชิงการวิเคราะห์นะครับเหตุการณ์ภาคใต้เนี่ยเงียบกันมานาน นะครับจู่ๆก็มีเกิดเหตุการณ์ทั้งยิงรถไฟยิงชาวบ้าน นะครับแล้วก็มีการวางระเบิดซ้ำและคราวนี้ก็มีการวางระเบิดใหญ่ถึงสิบเจ็ดจุดพร้อมๆกัน นะครับเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าว นะครับเกิดขึ้นบังเอิญฟลุกมาก ในช่วงที่มีการเคลื่อนไหวของทักษิณชินวัตรนะครับบังเอิญฟลุกนะครับและก็เป็นแบบนี้หลายต่อหลายครั้งนะครับถ้ามีการเคลื่อนไหวในกรุงเทพมหานครกลิ่วแสดงความไม่พอใจ แต่บังเอิญในช่วงระยะที่ผ่านมามันฟลุก นะครับที่ปรากฏว่าทักษิณมีการเคลื่อนไหวเรื่องของพลเอกประยุทธ์อยู่ครบแปดปี นะครับเรื่องของฝั่งของเขาเนี่ยชนะนะฮะบอกว่าสามารถบวชผ่านสูตรหนึ่งร้อย แล้วก็มีกระแสข่าวว่าจะพลิก ไปใช้บัตรเลือกตั้งใบเดียวนะครับขณะเดียวกันก็มีการเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองไปยื่น นะครับที่จะให้มีการฟ้องร้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรี สถานการณ์ตอนนี้จึงเกิดขึ้นและเป้าหมายที่ถูกก่อเหตุเป็นกลุ่มชาวบ้านเป็นสำคัญเป็นร้านสะดวกซื้อโดยเฉพาะ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับแล้วก็กลุ่มชาวบ้านทั่วไปนะครับน้อยครั้งละที่จะมีการโจมตีเจ้าหน้าที่ทหารและเจ้าที่ของรัฐแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ในเชิงงานสังเคราะห์นะฮะเกมนี้เขาเรียกว่าทฤษฎีเกมชูรี่หรือกลยุทธ์การต่อรองนะครับการต่อรองเรื่องของ นะครับ การดำรงตำแหน่งการเปลี่ยนอำนาจ นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของรัฐบาลเกี่ยวเรื่องของกับนักการเมืองเกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง ที่ผ่านมาผู้นำ บี อาร์ เอ็น นะครับกลุ่ม อาร์ เค เค กลุ่มพูโลก็ออกมายอมรับนะ บอกว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนวิธีการต่อสู้นะครับนอกเหนือจากการต่อสู้ด้วยอาวุธแล้ว เขาใช้วิธีการต่อสู้ด้วยเอาคนของเขาเข้าไปเป็นนักการเมืองด้วย สิ่งนี้คงเป็นคำตอบนะ สิ่งนี้คงเป็นคำตอบชัดเจนว่า เรื่องของการก่อเหตุในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เกี่ยวข้องกับนักการเมืองและเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองนะฮะคุณส่วน เริ่ม จับหลักได้แล้วใช่ไหมครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้นในระหว่างนี้ที่เกิดความรุนแรง ในเชิงสถิติ นะครับในช่วงวันที่ เดือนสิงหาคมเนี่ยต้นเดือนผมเคยพูดไว้ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียง และการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะฮะต้องจับตามองให้ดีโอกาสจะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้นปรากฏว่าก็เกิดความรุนแรงเกิดขึ้น นะครับอย่างต่อเนื่องภัยธรรมชาติก็เกิดหนักเลยทีเดียวนะครับเกมตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น เป็นกลยุทธ์การต่อรองฮะ ของนักการเมืองของพรรคการเมืองสังกัดไหนหุ้นส่วนก็พิจารณาเอาละกันว่าสั่งการจากนอกประเทศหรือในประเทศ นะครับเพื่อกดดันรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับเพื่อให้พ้นจากตำแหน่งนะครับและ ไม่กลับไปใช้ สูตรบัตรเลือกตั้งใบเดียวนะครับด้วยการไปแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งฝ่ายเขาไม่ได้เป็นผู้กำหนดสถานการณ์ นะครับจึงมีการวางกลยุทธ์ทางการเมืองซึ่งเขามองว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว นกที่หนึ่งกดดันรัฐบาลนกที่สอง นะครับสังเกตให้ดีเขามุ่งไปที่ นะร้านสะดวกซื้อเจ้าของร้านสะดวกซื้อเป็นบริษัทของใคร นะครับที่ผ่านมาเคยสนับสนุนพรรคการเมืองเคยสนับสนุนนักการเมืองหรือไม่นะหุ้นส่วนลองตัดสินใจดูลองพิจารณาดูนั่นหมายความว่าเขาก็กดดันนายทุนด้วยเหมือนกัน ที่จะให้หันมาสนับสนุนเขาและเลิก สนับสนุนฝั่งพลเอกประยุทธ์นะครับที่สำคัญไปมากกว่านั้นตอนนี้เขาไม่มุ่งโจมตีทหาร เพราะนักการทหารในยุคปัจจุบันเนี่ยในยุคของ พลโทเกรียงศักดิ์ ศรีรักษ์เนี่ย นะครับแล้วก็ในยุคของพลตรีปราโมทพรหมอินทร์เนี่ย นักการทหารเนี่ยยุคนี้เข้าใจการเมืองอย่างลึกซึ้ง นะครับรู้ว่าสถานการณ์ทางการเมือง ที่เกี่ยวข้องกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มีใคร เป็นผู้บงการมีใคร เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยและมีใครเป็นภาคปฏิบัติการทำให้หลังจากเกิดเหตุทุกครั้ง กลุ่มกระบวนการก่อการร้ายนะครับก็จะโดนสังหารทันทีนะครับแล้วก็ถูกจับกุมได้เกือบทั้งหมด นะครับหุ้นส่วนคอยดูหลังจากนี้ไม่กี่วันเดี๋ยวโดนเกลี้ยง นะครับแต่ เขาเหล่านั้นนะฮะก็ใช้วิธีการปลูกฝังทางความคิดครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์ นะครับขึ้นมาเพื่อทำการต่อสู้หลอกเด็กมาก่อเหตุนะครับอ้างเรื่องของศาสนาอ้างเรื่องความทัดเทียม ทัดเทียมเสมอภาคอ้างเรื่องความยุติธรรม นะครับไว้ในการแบ่งแยกประเทศของตัวเองนะครับสิ่งเหล่านี้จึงเกิดขึ้นแต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวก็จับได้ที่สำคัญคือโจรใต้ตอนนี้กลัวทหารขี้แตกขี้แตนเลยสินใจชาติแต่ก่อเหตุทุกครั้งแทบไม่กล้าไปก่อเหตุกับทหาร เพราะก่อเหตุกับทหารเมื่อไหร่โดนสวนแน่นอนนะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจนถึงขณะนี้ที่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้ายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยืนยันฟันธงได้เลยฮะเกี่ยวข้องกับนักการเมืองเกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองมีการบัญชาการและเหตุการณ์และบงการมาจากต่างประเทศแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ขอฝันใฝ่ ในฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกโรมโหมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายหมายให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่งที่ควร ไม่เร่รวนภวาผวังคิด กังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ใน โชคชะตา ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง ไม้พดุง ยุติทัน อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลก มนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย